วันนี้มีให้ดูกันทั้งกองทัพเลย ปานเจริญการช่าง ตั้งแต่ปี 2012 13 14 15 16 17 เรามากันเป็นกองทัพ รถปานเจริญทุกคัน รับรองความคงทนถาวร ใช้งานได้ยาวนาน เน้นเรียบง่าย ซ่อมง่าย แข็งแรงทนทาน ใช้งานได้ยาวนานมาก รถของเรา10 กว่าปีแล้ว ราคาก็ยังอยู่อีก ที่ล้านกว่าบาท ไม่ว่าข้าวล้มข้าวตั้งข้าวปีข้าวปัง ข้าวทุกชนิด ปานเจริญการช่าง สามารถตอบสนอง ความต้องการของผู้ประกอบการรถเกี่ยว ได้ทุกสภาวะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวล้มข้าวในน้ำ นาโหลมนาดอน เราทำได้ และรถเกี่ยวข้าวของปานเจริญทุกคัน ผมได้ออกแบบ ด้วยความชอบ ด้วยหัวใจ รักในอาชีพรถเกี่ยว มาตั้งแต่อายุอย่างน้อยๆจนผมอายุ50 กว่าแล้ว ผมก็ยังประกอบอาชีพเกี่ยวข้าว คืออาชีพที่ผมรัก ถึงผมจะทำอู่รถเกี่ยว มากมายแล้วประสบผลสำเร็จเท่าที่ควรแล้ว ผมก็ยังรักอาชีพเกี่ยวข้าว แล้วก็จะไม่เลิก ทำมันจนกว่า จะทำไม่ไหว เพราะมันเป็นอะไรที่ผมรักและชอบมาก ท่านรู้จักผมท่านจะรู้ว่าผมเอง เป็นลูกชาวนา ถ้าใจไม่รัก ผมคงไม่ได้ทำสิ่งนี้